คุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งโครงการพัฒนาต้นแบบเกี่ยวกับสนามเด็กเล่นครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับจิตอาสาพระราชทาน 904 วปรนะครับผู้แทนภาคส่วนต่างๆในจังหวัดน่านครับร่วมเปิดโครงการพัฒนาต้นแบบสนามเด็กเล่น OKMD ครับตามหลักการพัฒนาสมองครับ คุณผู้ชมครับที่โรงเรียนราชปิโยรสายุพราชานุสรณ์ครับตำบลท่าวังผาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านจิตอาสาพระราชทาน 904 วปรผู้แทนภาคส่วนต่างๆและประชาชนครับได้ร่วมกันเปิดโครงการพัฒนาต้นแบบสนามเด็กเล่น OKMD ตามหลักการพัฒนาสมองโดยมีนายทีพวังคนันครับที่ปรึกษาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด้านพัฒนาระบบเครือข่ายและการมีส่วนร่วมเป็นประธานในครั้งนี้ครับ
ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ร่วมกับสำนักบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ OKMD นะครับได้ดำเนินการพัฒนาต้นแบบสนามเด็กเล่น OKMD ตามหลักการในการพัฒนาตนเองซึ่งก็ได้มีการพิจารณาคัดเลือกโรงเรียนราชปิโยรสายุพราชานุสรณ์นะครับซึ่งก็เป็นโรงเรียนเป้าหมายต้นแบบในการใช้พื้นที่เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์แล้วก็เป็นการกระตุ้นและส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กปฐมวัยให้รอบด้านนะครับซึ่งก็คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในระยะเวลา 3 เดือนนี้นะครับโดยในวันนี้ครับได้ดำเนินกิจกรรมเชิญชวนให้จิตอาสาพระราชทาน 904 วปร ผู้แทนภาคส่วนต่างๆแล้วก็ภาคประชาชนนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมโดยการปรับพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการสร้างสนามเด็กเล่นอันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและการน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมนะครับเป็นความร่วมมือร่วมใจกันในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทนด้วยเพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนเป็นสำคัญนะครับและทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงและก็ประชาชนนั้นมีความผาสุกร่มเย็นด้วยนะครับ
ครับ